รู้สึกไปเอง ก็อย่างนี้แหละ คน คนที่รู้สึกไปเองก็ต้องเจ็บมากกว่าอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา พูดแล้วมันก็เศร้า โดดีดงเซิงแรงกว่าเพื่อนเลยเรา ไม่จริง ไม่จริง เพราะว่าคนข้าง เราจะเต้นแรงก็ต่อเมื่อคนข้างๆเราบัฟเรานะคะ คนข้างๆเราคือพี่เป้ แล้วคนข้างๆพี่เป้อีกทีคือพี่ตาหวาน ซึ่งแบบ มันไม่ได้ เราต้องแบบ เราต้องมีความแบบว่า กลมกลืน เป็นกิ้งก่า ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่รอดนะทุกคน เราจะถูกกลืน ใครทำจอจอร้องไห้ โอ้โหยังเหมือนเลย <laughs> ทุกคนมันร้องไห้เอาจริง คนที่เพิ่ง คนที่เพิ่งเข้ามาเขาจะคิดว่าเราแบบดราม่าปะ แบบแอ้มีประเด็นหรือเปล่า นี่ต้องเอาไฟส่องอย่างงี้ข้างใต้ใช่ไหม มันจะมีความ dolly eye ใช่ไหม แล้วก็บวกกับตาดำ ทุกคน เดี๋ยวนะ มีใคร มีใครมาตั้งแต่แบบ ต้นต้นไลฟ์ปะ ตามันไม่ได้บวมขนาดเนี้ย เฮ้ย ฉันแพ้กุ้งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มีใครมาตอนต้นไลฟ์ปะ หรือมันบวมแบบนี้อยู่แล้ว รู้สึกมันไม่ได้บวมขนาดเนี้ย มีใครไหม มีใครอยู่ไหม แถลงไขสิ อ๋อ <laughs> เอาเหรอมาตั้งแต่สิบปีแรกแล้วเหรอ บ้าจริง ฉันหยุดยิ้มไม่ได้ อ๋อ เท่านี้อยู่แล้วเหรอ รู้สึกไปเอง ก็อย่างนี้แหละ คน คนที่รู้สึกไปเองก็ต้องเจ็บมากกว่าอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา พูดแล้วมันก็เศร้า เป็นไง เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมาแน่เลย รู้เลยว่าจะพิมพ์ว่าอะไรต่อ อกหักทิพย์ อกหักทิพย์ รู้ทันหมดแล้ว ทุกคนจะพิมพ์อะไร อ่ะนั่นเนี่ย โอ้โถ ผมอ่านใจคุณออกมาแล้ว
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด